สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด กันอีกครั้งนะครับ พระเจ้ามั่นใจในท่าน แล้วท่านล่ะ มั่นใจในพระองค์ไหม ท่านคิดว่า A หรือ B ก่อน A พระเจ้าอนุญาตให้เราดื้อ แต่ไม่ประสงค์ให้เราดื้อ B พระเจ้ารักลูกดั่งแก้วตาดวงใจ ให้ลูกมีอิสระในการตัดสินใจ จากพระธรรมโรมบทที่ สิบสอง ข้อที่หนึ่งได้บอกว่า พี่น้องเพื่อเห็นแก่พระคุณความเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อเราทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอร้องท่านให้ยอมมอบอวัยวะทุกส่วนในร่างกาย พร้อมทั้งสมอง ความคิด และสติปัญญาของท่าน ให้เป็นเหมือนเครื่องบูชาที่มีชีวิตอยู่ ที่บริสุทธิ์ สะอาด ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสมบัติส่วนตัวของพระเจ้า และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าแล้ว ซึ่งเป็นการกตัญญูต่อพระเจ้าที่สมควรในวิญญาณของเรา ที่ได้บังเกิดใหม่ โดยพระคุณพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการพระเจ้าด้วยวิญญาณและความจริง สังเกต ประโยคว่า ขอร้องท่านให้ยอมมอบ นั่นแสดงถึงความเป็นอิสระในการตัดสินใจ ว่าจะยอมเชื่อฟังหรือไม่เชื่อฟังก็ได้ จะดื้อต่อพระเจ้าหรือไม่ดื้อก็ได้ แต่ถ้าดื้อก็จะได้รับความทุกข์ลำบาก เจ็บตัว ซึ่งพระเจ้าผู้เป็นพ่อไม่ประสงค์เช่นนั้นเลย พ่ออยากให้เรามีความสุขมากที่สุด พระองค์จึงกระทำทุกอย่างที่เราตัดสินใจผิดหรือถูก ดื้อหรือไม่ดื้อรวมกันนั้น ให้เกิดเป็นผลดีสำหรับเราได้ตามพระประสงค์ของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ และในพระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อที่ ยี่สิบแปด ได้บอกว่า เรารู้ว่าพระเจ้าผู้ทรงรักเรามากนั้น พระองค์จะกระทำทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าดีหรือร้าย ทำงานร่วมกัน เพื่อให้เกิดเป็นผลดีสำหรับเราผู้ที่รักพระองค์ ผู้ซึ่งพระองค์ทรงเรียกมาเป็นลูกของพระองค์ตามพระประสงค์ของพระองค์ เพราะฉะนั้นในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรา ไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลัง มั่นใจเชื่อในพระเจ้าพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงสถิตอยู่และกำลังทำงานของพระองค์ในเรา กำลังจูงมือเราเดินอยู่ด้วยฤทธิเดชความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเจ้ามั่นใจในท่าน แล้วท่านล่ะ มั่นใจในพระองค์ไหม ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาที่รัก เพราะความรักที่พระองค์มีให้เราผ่านทางพระเยซูคริสต์ ทำให้เราเชื่อมั่นในความรักของพระองค์ที่มีต่อเรา ขอบคุณพระองค์ที่รักเราดั่งแก้วตาดวงใจของพระองค์ เพราะฉะนั้นในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรา เราจะไม่พะวงหน้าพะวงหลัง เรามั่นใจเชื่อในพระเจ้าพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงสถิตอยู่และกำลังทำงานของพระองค์ในเรา กำลังจูงมือเราเดินอยู่ด้วยฤทธิ์เดชความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน